สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันนะคะพ่อเมืองมีเรื่องเล่าสุดสัปดาห์ค่ะเป็นประจำทุกสุดสัปดาห์แบบนี้ที่เราจะมาติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆในพื้นที่จังหวัดลำปางผ่านท่านผู้บริหารของทางจังหวัดลำปางนะคะและสัปดาห์นี้แน่นอนค่ะข้างๆดิฉันนั่นเองนะคะท่านรองชนาธิป เสมแย้มค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางถึงคิวแล้วแล้วนะคะวนกันมากว่าจะมาถึงกันเนาะสวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
ครับ
อ่าแล้ววันนี้แน่นอนนะคะท่านรองชนาธิปก็ปกติแล้วท่านก็จะดูในเรื่องของความมั่นคงนะคะแล้วก็จะมีภารกิจต่างๆที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะแต่ประเด็นแรกเลยหลังจากที่สัปดาห์นี้ท่านรองมีโอกาสได้เป็นประธานการแถลงข่าวของเราด้วยนะคะแล้วก็ได้พบปะสื่อมวลชนแล้วก็รวมไปถึงได้เจอเจอนะคะในส่วนของท่านผู้อำนวยการของทางศูนย์คชบาลนะคะของลำปางของเราซึ่งแน่นอนค่ะก็ต้องมาอัปเดตข้อมูลกันเกี่ยวกับเรื่องของพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะที่หลายท่านก็ให้ความสนใจมาอย่างต่อเนื่องตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ครับก็อย่างเรื่องเรื่องของพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับก็คงเป็นที่ทราบดีแล้วว่าเราได้นำกลับมารักษาตัวนะครับที่ ศูนย์คชบาล
ค่ะ
นะแต่ในเบื้องต้นเนี่ยหลายท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมเข้าไปเยี่ยมไม่ได้ไปดูไม่ได้
อืมอืม
เนื่องจากว่าในเรื่องของตามระเบียบแล้วเนี่ยนะครับสัตว์ที่นำจากต่างประเทศมาเนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีการกักโรคก่อนเป็นเวลาสามสิบวันดังนั้นพลายศักดิ์สุรินทร์ก็เช่นเดียวกัน ในช่วงแรกเนี่ยยังอยู่ในการดูแลของกรมปศุสัตว์
ค่ะ
ครับก็นำไปกักโรคนะครับเป็นที่เรียบร้อยครบสามสิบวันนะตรวจสภาพร่างกายเบื้องต้นต่างๆเหล่านี้นะครับมาให้ช้างได้ปรับตัวด้วยอะไรด้วยขณะนี้ก็ครบสามสิบวันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการเคลื่อนย้ายพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับจากสถานที่กักนั้นมายังที่ศูนย์คชบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาอยู่ที่โรงพยาบาลช้างนะครับในศูนย์ศูนย์คชบาลที่ห้างฉัตรของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ดูแล นะครับเรื่องของการตรวจรักษาอะไรต่างๆครับก็
ก็ ย้ายจากฝั่งนู้นมาอยู่ฝั่งนี้ก็คือมาอยู่ที่รวมช้างแล้วหลังจากที่เราแยกเดี่ยวๆทางนู้นมาค่ะ
โรงพยาบาลช้างนะที่ที่โรงพยาบาล ครับใช่ครับเพื่อจะให้ทางสัตวแพทย์นั้นได้เข้ามาดูแลได้วางแผนเรื่องการ รักษาต่างๆครับในระยะยาวต่อไปแล้วก็อีกประเด็นนึงก็คือว่า
ค่ะ
ในวันที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดเนี่ยยี่สิบแปดสิงหาที่จะถึงในวันจันทร์หน้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับทาง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับกรมกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมศูนย์คชบาลแล้วก็จังหวัดลำปางเองเนี่ยก็จะจัดพิธีนะเป็นพิธีสำคัญนะคือฮ้องขวัญนะครับก็เหมือนกับเป็นประเพณีประเพณีทางเหนือเรามาสู่ขวัญคนพวกนี้นะครับนี่จะเป็นการฮ้องขวัญ
ค่ะ ค่ะ อืม
ช้าง ก็คือพลาย
จากสุรินทร์ค่ะ
ศักดิ์สุรินทร์ นะครับแล้วก็มีเรื่องของการเลี้ยงสโตกหรือเลี้ยงขันโตกช้างนะครับก็ในช่วงประมาณเก้าโมงจนถึงเที่ยงนะครับที่ศูนย์คชบาลนะครับหลังจากที่ผ่านพิธีการนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะ
อืม ค่ะ
เริ่มเข้าสู่กระบวนการดูแลรักษานะครับซึ่งในระหว่างนี้นั้นหลายๆท่านจะถามว่าแล้วจะเข้าไปเยี่ยมได้ไหมอะไรไหม
อืม
ได้นะครับหลังจากวันที่ยี่สิบแปดไปแล้วเนี่ยทางศูนย์คชบาลก็จะเปิดให้เยี่ยมชมพลายศักดิ์สุรินทร์ได้แต่ว่าก็เป็นห่วงเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เวลาประมาณบ่าย
บ่าย
ช่วงบ่าย
บ่ายสอง
บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นวันละสองชั่วโมงนะแต่ว่าในช่วงเช้าเนี่ยก็ต้องขอว่าเนื่องจากว่ายังอยู่ในกระบวนการรักษาก็จะให้
ค่ะ อืมค่ะ
ทางหมอได้เข้าไปดูแลรักษารวมทั้งให้ช้างได้ผ่อนคลายได้ ดำเนินกิจกรรม ไปอะไรไปแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับก็จะนำมาให้ชมกันที่บริเวณลานจัดแสดงนะครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
สิ่งที่ทางสถาบันพยาบาลได้ได้กำหนดไว้ครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าจากข้อมูลทราบข่าวมานะคะว่าตั้งแต่มีพลายศักดิ์สุรินทร์กระแสเรื่องของช้างเนี่ยก็ได้รับความสนใจมากขึ้นแล้วก็
ครับ
เห็นว่านะคะเสาร์อาทิตย์ช่วงวันหยุดนี่นะคะก็จะมีประชาชนเนี่ยหลั่งไหลเข้ามามาเยี่ยมช้าง
ครับ ถามหาไปถามหา
ตัวอื่นชื่ออื่นๆเนี่ยนะคะก็จะมาแล้วก็รู้สึกแบบคือไม่ได้เจอตัวพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยแต่ก็มาถ่ายกับกรงที่
ครับ
ขนส่งมานะเลยทำให้กระแสเรื่องช้างเนี่ย
ใช่
fever อีกครั้งแล้วก็ลำปางเราก็เลยได้รับเขาเรียกว่าอันนี้ส่งมาด้วยนะคะจากจากกระแสนี้อันนี้ในส่วนนี้เองเดี๋ยวทางจังหวัดก็คงจะได้มีการประชาสัมพันธ์หรือว่ากิจกรรมอื่นๆที่จะมากระตุ้นเรื่องการท่องเที่ยวต่อเนื่องกับพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ใช่ ครับ ใช่ครับ ครับ
ค่ะนั้นก็ฝากเชิญชวนแล้วกันนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะไปร่วมกิจกรรมนะคะในวันที่ ยี่สิบแปด นะคะช่วงเช้านะคะก็ไปร่วมได้หรือจะไปเยี่ยมชมนะคะหลังจากนี้ก็จะเปิดให้เยี่ยมชมตามห่วงเวลาที่ท่านรองได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ถือเป็นโอกาสดีๆมากๆเลยแล้วกันค่ะเอาละค่ะนอกเหนือจากเรื่องของภาษาสุรินทร์แล้วนะคะท่านรองคะช่วงนี้เรื่องของฝนฟ้าเนาะบางช่วงนี้ก็ฝนตกชุกแต่ก็ยังดีที่ว่าบ้านเราไม่มีเรื่องน้ำป่าไหลหลากหรือว่ายังไงเนี่ยนะคะแต่ว่าบางท่านก็บอกว่าเอ๊ะแล้วเรื่องน้ำท่าตกเยอะแบบนี้น้ำท่าบ้านเราตอนนี้มีมากมีน้อยยังไงบ้างคะ
ครับ คือคือต้องเรียนอย่างนี้ครับที่อาจจะเคยนำเรียนท่านผู้ฟังชมไปในหลายหลายหลายตอนแล้วว่า ตอนนี้ประเทศเราเนี่ยนะครับเข้าสู่ สิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับก็คือจะมีเรื่องของความแห้งแล้งเข้ามานะครับซึ่ง
ค่ะ
จะส่งผลนะปีนี้เป็นปีที่เริ่มนะครับนั้นจะเห็นได้ว่าปีนี้เนี่ยเหมือนกับดูเหมือนกับฝนตกน้อย
อืม
นะครับโดยปรากฏการณ์เป็นเรื่องธรรมชาติฝนก็จะตกน้อยแล้วก็โดยเฉพาะในเมืองเนี่ยครึ้มทุกเย็น
ค่ะ
แต่ไม่มีฝน
พัดไปไหนไม่รู้แล้ว
นะไปไหนไม่รู้นะครับแต่จริงๆลำปางเองก็มีฝนตกนะบางทีอย่างตอนแถบวังเหนือแจ้ห่มงาวบ้างหรือไปทางโซนใต้ทางแถบ
อืม ค่ะ
เถินนะแถบเสริมงามนะแถบสบปราบบ้างแต่ในเมืองไม่ค่อยมีคือฝนมันก็จะกระจายตัวครับซึ่ง ในการลักษณะของของการตกขนาดนี้เนี่ยก็อาจจะส่งผลในเรื่องของการกักเก็บน้ำ นะจังหวัดลำปางเราเองเนี่ยมีเขื่อนใหญ่สองเขื่อนนะครับที่เป็นเขื่อนที่สามารถกักเก็บน้ำได้ปริมาณมากๆเนี่ยก็คือเขื่อนกิ่วลมกับเขื่อนกิ่วคอหมา เนี่ยซึ่งสถานการณ์น้ำในสองเขื่อนนะตอนนี้นั้นเนี่ยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยก็ลดลงอย่างมากนะครับปีที่แล้วในช่วงที่หน้าฝนเนี่ยทั้งสองเขื่อนเนี่ยปริมาณกักเก็บเนี่ยแทบจะเต็มเลย
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
นะครับเต็มเต็มเขื่อนเลยแต่ณปีนี้นะข้อมูลณปัจจุบันเนี่ยนะครับเขื่อน กิ่วคอหมาเนี่ยนะครับมีปริมาณกักเก็บอยู่นะครับอยู่ที่ประมาณเขื่อนกิ่วคอหมานะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับส่วนเขื่อนกิ่วลมเนี่ย
ค่ะ
มีปริมาณกักเก็บอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ก็ถือว่าไม่มากนักนะครับแต่ถ้าในเรื่องของแหล่งเก็บน้ำอื่นๆเนี่ยนะครับ ในเรื่องของอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กในพื้นที่จังหวัดลำปางเป็นอ่างเก็บน้ำลำริทั้งหมดห้าสิบสี่แห่ง
ค่ะ
เป็นน้ำกักเก็บรวมอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะแต่อ่างเก็บน้ำอื่นที่ได้โอนให้ถ่ายโอนให้ ท้องถิ่นไปแล้วเนี่ยก็มีระดับกักเก็บน้ำอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันโดยเฉลี่ยนะครับแต่ว่าในภาพรวมของทั้งจังหวัดเนี่ยอ่างเก็บน้ำต่างๆทั้งอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยนะครับมีปริมาณกักเก็บอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นณปีนี้เนี่ยอาจจะไม่ยังไม่เห็นผลอะไรมากนักเพราะว่าการทำมากินการทำเกษตรหรือน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยก็ยัง
อืม
มีมีมีใช้อย่างอย่างเพียงพอแต่ว่าในปีหน้าเนี่ยนะครับถ้า
อืมค่ะ
ปริมาณน้ำกักเก็บน้อยเนี่ยการบริหารจัดการน้ำในอ่างในเขื่อนต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้อง มีข้อจำกัด มากมายนะซึ่ง ในการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเขาก็จะมีการจัดลำดับความสำคัญอยู่ว่าใช้น้ำประเภทใดก่อนหลังนะซึ่ง เราจะให้ความสำคัญกับน้ำอุปโภคบริโภคเป็นลำดับต้น นะครับแล้วก็ลำดับที่สองเป็นเรื่องของน้ำที่ต้องรักษาระบบนิเวศรักษาตัวอ่างเก็บน้ำต่างๆเนี่ยแล้วก็ถึงจะเป็นเรื่องของการเกษตร
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยในปีหน้าเนี่ยนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงจะต้องมีการวางแผนกันว่าเรื่องการปลูกพืชต่างๆเนี่ยนะครับจะทำอย่างไรพืชที่ใช้น้ำน้อยพืชที่ใช้น้ำมากต่างๆคงต้องวางแผนกันล่วงหน้าแต่ปีนี้เนี่ยคาดว่าปริมาณฝนขนาดนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ประเทศเราก็ยังไม่มีพายุใหญ่ๆเข้าเลยนะครับเป็นเรื่องของฝนตกตามฤดูกาลปกตินะครับก็คงต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
ในช่วงประมาณฤดูฝนอยู่ประมาณสักเดือนกว่าๆเนี่ยนะครับสถานการณ์เรื่องของฝนฟ้าจะเป็นอย่างไร ว่าทางจังหวัดเองก็ได้ติดตามนะครับสถานการณ์ฝนสถานการณ์น้ำต่างๆอย่างนั้นคือในปีถัดไปเราจะได้วางแผนในเรื่องของของการใช้น้ำได้ถูกครับ
ค่ะนะคะก็เหมือนที่ข้อมูลนะคะจากข้อมูลก็จะได้เห็นเนาะว่าตอนนี้ปริมาณน้ำเราก็ยังแบบไม่ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นักดังนั้นก็ส่วนสำคัญก็คือการร่วมกันบริหารจัดการน้ำการใช้น้ำอย่างประหยัดด้วยนะคะรวมไปถึงการบริหารจัดการเรื่องของการปลูกพืชต่างๆอันนี้เชื่อว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็ได้ไปให้ข้อมูลให้ความรู้กับทุกท่านอยู่แล้วนะคะก็ฝากกันไว้ด้วยละกันกับเรื่องราวดังกล่าวนะคะแต่หลังๆมารู้สึกเช้าๆอากาศก็เริ่มเย็นๆอืมก็เลยแบบใกล้จะหนาวแล้ว
เย็นๆนะเย็นๆคือคือฝนไม่ตกนะครึ้มเมื่อฝนไม่ตกทีตกมานิดหน่อยนะครับตกมานิดหน่อยเนี่ยแทนที่จะผ่อนคลายความร้อนความร้อนเพิ่มขึ้นอีกเพราะกลางวันเนี่ยอากาศมันค่อนข้างที่จะจะร้อนนะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของของสภาพอากาศซึ่ง
อืม
ณปัจจุบันเนี่ยการคาดการณ์ต่างๆก็อาจจะเป็นไปด้วยความ ยากลำบากขึ้นแม้เราจะมองว่าไปดูจากแผนที่เนี่ยนะมีกลุ่มเมฆฝนเคลื่อนมา
อืมอืมค่ะ อืมค่ะ
น่าจะตกแน่นอนแต่อยู่ดีกลุ่มเมฆฝนไอ้เมฆฝนหายไปเลยนะครับมาไม่ถึงอย่างเงี้ยนะครับ
สลายไป <laughs> อืม
มันก็จะเป็นปัญหาเหมือนกันก็ต้องต้องฝากถึงพี่น้องว่าบางครั้งเห็นเมฆมาครึ้มก็ต้องทำใจนิดนึงอาจจะไม่ตกนะแต่ถ้าตกแล้วบางทีก็ต้องระวังเหมือนกันอย่างเช่นถ้า
อืมอืม
บ้านเรือนที่อยู่ติดลำน้ำหรือว่าลำน้ำสาขาลำน้ำเล็กตามต่างอำเภอต่างๆนะครับถ้าเห็นฝนตกมาอะไรมาเนี่ยนะมันก็อาจจะมีการเอ่อล้นสร้างความเสียหายได้
ค่ะ
ดังนั้นท่านก็ต้องติดตามพยากรณ์อากาศถึงแม้ว่าจะตกหรือไม่ตกเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมพร้อมนะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ย บ้านที่อยู่ริมตลิ่งริมต่างๆเนี่ยน้ำมาบางทีเก็บของเก็บอะไรไม่ทันเพราะของเราเนี่ยเป็นนะครับเหมือนกับถ้าหน้ำป่าไหลหลาก
อืม ค่ะ
มาเร็วไปเร็ว
อืม
นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ทาง ตอนเหนือเนี่ยนะครับที่แถวแจ้ห่มแถวงาววังเหนือเมืองปานพวกนี้ซึ่งเป็นต้นน้ำ
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นทาง เผินทางสบปราบทางแม่พริกบางทีจากลำน้ำวังนะก็กว่าน้ำวังจะไปถึงก็อาจจะมีการเตรียมการได้ทันแต่ถ้าทางพื้นที่ตอนเหนือเนี่ยต้องต้องระวังเรื่องของน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มต่างๆเหล่านี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ไหนๆก็คุยกันถึงเรื่องของน้ำท่ากันไปนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่แน่นอนก็จะมาอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสภาพนะคะในเรื่องแบบสิ่งวัชพืชที่เราเคยคุยกันในหลายครั้งนะคะในรายการค่ะว่าเราก็มี คณะทำงานที่จะมาดูแลเกี่ยวกับเรื่องของวัชพืชโดยเฉพาะผักตบชวาตามนั้นต่างๆนะคะล่าสุดอยากให้ท่านรองได้อัปเดตนิดนึงเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าอย่างการดำเนินงานในพื้นที่อย่างเขตของโซนแม่ทะเองเนี่ยเราก็ได้มีการโอ้ระดมกำลังเข้าไปช่วยกันสร้างปรับทัศนียภาพที่สวยงามในลำน้ำตอนนี้มีความคืบหน้าการดำเนินงานแล้วก็มีแผนที่จะขยายผลไปในพื้นที่ต่างๆยังไงบ้าง
ครับเป็นที่ทราบดีนะว่าจังหวัดลำปางเนี่ยเรามีลำน้ำหลักอยู่สองสองลำน้ำ
ค่ะ
นะก็คือลำน้ำวังนะกับลำน้ำจางนะครับซึ่งลำน้ำจางเนี่ยก็จะไหลตั้งแต่อำเภองาวนะผ่านแม่เมาะ ลงมาจนถึงแม่ทะเกาะคานะครับแล้วก็ไปบรรจบลำน้ำวังที่ที่เกาะคาเป็นลำน้ำสายสำคัญ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยลำน้ำจางก็ประสบปัญหานะไม่ว่าเป็นเรื่องการตื้นเขินก็ดีเรื่องของผักตบชวาวัชพืชน้ำต่างๆก็ดีเนี่ยนะทำให้คุณภาพน้ำเนี่ยค่อนข้างจะมีมีปัญหา เพราะว่าลำน้ำจางเนี่ยหลายจุดเนี่ยเป็นแหล่งที่
ค่ะ
นำมาผลิตน้ำประปาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับนั้นเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยทางจังหวัดเองก็ได้เห็นเห็นปัญหานี้นะก็มีเรื่องของโครงการที่จะฟื้นฟูแม่น้ำจางนะเพื่อเฉลิมพระเกียรติต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆต่อเนื่องมีเรื่องของจิตอาสาเข้าไปดำเนินการช่วยกัน
อืม ค่ะ
นะเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าในลำน้ำจางบางจุดเนี่ยนะครับเป็นเป็นแหล่งน้ำที่สำหรับเอามาผลิตน้ำประปา แล้วก็ประสบปัญหาคือ มีวัชพืชน้ำเช่นจอกหูหนูหรือมีผักตบบ้างเนี่ยนะเต็มพื้นที่หมดทำให้น้ำเนี่ยนะครับคุณภาพน้ำเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาคืออาจจะมีกลิ่นมีสีที่มันมันมันไม่สะอาดนะครับดังนั้นเนี่ยทางท่านชัชวาลเองเนี่ยท่านชัชวาลแถบุตรท่านผู้ว่าจังหวัดลำปางเองเนี่ยก็ได้พิจารณาถึงแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับก็เลยมีการประสานนะครับกับกรมโยธาธิการเราขอรับการสนับสนุนเรือสำหรับเก็บผักตบชวาและวัชพืชน้ำมานะครับเพื่อจะแก้ไขปัญหานี้นะครับก็
อืม ค่ะ
จะเน้นในการดำเนินการในพื้นที่แหล่งน้ำซึ่งจะต้องนำน้ำไปใช้เรื่องของการอุปโภคบริโภคของระบบประปาของต่างๆนี้เป็นเป็นลำดับแรกนะครับก็ได้มีการประสานนำเรือมาเป็นเรือสำหรับเก็บผักตบชวาแล้วก็วัชพืชน้ำโดยตรงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบางทีเราเห็นเนี่ยก็จะใช้รถ แมคโครนะครับลงทุ่นแล้วก็ไปไปขุดลอกนั่นก็เป็นวิธีการหนึ่งแต่ว่าอันนี้เป็นเรือที่ใช้เก็บผักตบชวาซึ่งกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยมีประจำไว้อยู่ที่กวานพะเยา
อืม ค่ะ
นะจำนวนสามลำเราก็เลยประสานขอรับการหนุนมาจำนวนหนึ่งลำมามาก็มาตั้งแต่ช่วง ต้นเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วก็มา พื้นที่แรกที่เราไปทำเนี่ยก็คือที่อ่างเก็บน้ำบ้านหัวเสือ ซึ่งอ่างน้ำบ้านหัวเสือเนี่ยพื้นที่ประมาณสามสิบกว่าไร่ แต่พื้นที่ที่มีการกักเก็บน้ำและนำไปใช้ในการ ผลิตประปาของสองหมู่บ้านบริเวณนั้นเนี่ย ก็ประสบปัญหาคือมีจอกหูหนูของตกชวาเนี่ยเต็มพื้นที่เลย
ค่ะ
คือง่ายๆว่าน้ำแทบจะไม่เห็นแสงอาทิตย์
อืม
นะครับก็ทำให้คุณภาพน้ำเนี่ยมีมีปัญหานะครับเรื่องของกลิ่นก็ดีเรื่องของสีก็ดีนะครับดังนั้นเนี่ยทางท่านผู้ว่าจังหวัดก็เลยได้มีการกำหนดที่จะต้องแก้ไขที่นี่เป็นเป็นพื้นที่แรกก็ดำเนินการเอาเรือมาดำเนินการ เก็บเป็นที่เรียบร้อยนะครับใช้เวลาเก็บอยู่ประมาณสิบห้าวันนะครับสิบห้าวันก็เก็บจนกระทั่งหมดจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะครับเรื่องของ วัชพืชน้ำก็ไม่มีแล้วคุณภาพน้ำดีขึ้นได้อย่างเห็นอย่างชัดเจนเพราะว่าได้โดนแสงแดดบ้างอะไรต่างๆบ้างนะครับก็
ค่ะ
เป็นที่เรียบร้อยเป็นหนึ่งแห่ง ตอนนี้ก็ย้ายเรือนะครับไปดำเนินการเก็บที่ เขตเทศบาลตำบลปากตัน ครับของอำเภอแม่ทะนะก็กำลังเก็บอยู่ช่วงนี้กำลังเก็บอยู่ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จเร็วๆนี้ซึ่งจุดที่ปากตันก็เช่นเดียวกันเป็นจุดที่สูบน้ำของเทศบาลนะครับก็ต้องเข้าไปรีบเข้าไปดูแล
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรายังมีแผนงานจริงๆเรือเนี่ยนะครับเขาจะให้เราจนถึงสิ้นเดือนสิ้นเดือนสิงหาแต่ว่าเราก็ขอขยายไปจนถึงสิ้นปีนะครับขอให้เรืออยู่ที่ที่จังหวัดลำปางเพื่อจะดำเนินการ นะเป้าหมายต่อไปเนี่ยเราก็จะไปดำเนินการที่เขตของเทศบาลตำบลนาครัว นะแถวบ้านน้ำโทงซึ่งนั้นก็เป็นแหล่งที่จะผลิตน้ำประปาเช่นเดียวกันนะครับมี
ค่ะ ใช่ ค่ะ
วัชพืชน้ำเป็นจำนวนมากนะก็ไปดูพื้นที่กันมาแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็คงจะต้องเป็นจุดต่อไป แล้วเรายังมีการที่รับการประสานจากทางอำเภอเกาะคานะครับแถวตำบลนาแก้วนะครับว่ายังมีก็คงต้องไปดูพื้นที่กันอีกทีหนึ่งว่า จะดำเนินการได้หรือไม่เพราะว่า ในการใช้เรือเก็บเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดเหมือนกันเช่น
อืม
แหล่งน้ำ
ค่ะ
นะครับต้องเป็นแหล่งน้ำที่มีความลึกพอควรก็คือเรือมันมีระดับที่ต้องต้องกินน้ำได้ก็คือตรงนั้นมีความลึกประมาณหนึ่งเมตรอย่างเงี้ยนะถ้าถ้าไม่ถึงเนี่ยเรือมันก็ไปเก็บไม่ได้ครับตื้น
อืม ค่ะ อืม ตื้นเขินไปค่ะ
นะครับแล้วว่าพื้นที่เป็นอย่างไรสภาพอย่างไรคงต้องต้องไปดูกัน
อืมค่ะ
นะเราก็พยายามแต่อีกสองสามแห่งในในในปีนี้นะให้ให้ให้แล้วเสร็จแล้วก็ถ้ายังมีเวลาอยู่เนี่ยเราก็จะดูแหล่งน้ำอื่นๆนะโดยจะเน้นที่ ลำน้ำจางเป็นหลักเพราะลำน้ำจางนี่เป็น
ค่ะ
ลำน้ำที่ ผ่านสองสามอำเภอแล้วก็ชาวบ้านเองก็ใช้ประโยชน์จากลำน้ำนะโดยเฉพาะเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคครับนั้นผู้ว่าเองก็อยากจะแก้ปัญหา อย่างน้อยๆเนี่ย ให้สามารถมีน้ำอุปโภคบริโภคที่มีความสะอาดอะไรต่างๆได้ครับ
อืม ค่ะนะคะก็เป็นความคืบหน้านะคะในการปรับเรื่องของสภาพแหล่งน้ำนะคะฟื้นฟูนะคะ
ฟื้นฟู ฟื้นฟูลำน้ำ
ให้มีความสวยงามและก็พี่น้องประชาชนจะได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้นนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเหมือนที่เราเน้นย้ำเป็นประจำค่ะก็อยู่ที่พวกเราทุกคนนะคะที่จะร่วมกันช่วยกันดูแลรักษานะคะในพื้นที่ของทุกท่านเลยนะคะค่ะมาถึงอีกประเด็นหนึ่งนะคะแล้วหลังจากที่ก็เชื่อว่า
ครับ ต้องช่วยกัน
ในช่วงที่ผ่านมานะคะเรื่องของการสูญเสีย จากเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้นะคะนี่ไม่ได้เกิดขึ้นที่บ้านเราแต่ว่าเกิดขึ้นที่ภาคใต้นั่นคือเรื่องของโรงงานพลุ ระเบิดโรงงานดอกไม้เพลิงต่างๆนะคะแล้วก็จริงๆภาคเหนือเราก็จะมีพบบ้างเหมือนกันแต่ไม่ได้แต่ไม่ได้แบบขยายความรุนแรงเป็นวงกว้างนะคะก็อาจจะมีเป็นลักษณะเพลิงไหม้ต่างๆเกิดขึ้นนะคะในส่วนนี้เองนะคะต้องต้องเรียนถามท่านรองก่อนว่าลำปางเราเนี่ยมี
เยอะครับเยอะ
แหล่งหรือว่ามีร้านแบบนี้ที่เขาเก็บเรื่องวัตถุไฟไฟต่างๆระเบิดต่างๆเนี่ยบ้านเรามีมากน้อยยังไงบ้างคะ
เอ่อเรื่องนี้ท่านถ้าใครที่ที่ตามข่าวเห็นนะว่าเมื่อเมื่อเดือนประมาณเดือนที่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ตำบลมูโนะจังหวัดนราธิวาสอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มีโกดังที่เก็บดอกไม้เพลิงพลุดอกไม้เพลิงต่างเนี่ยระเบิด
ค่ะ
แล้วก็มีการสูญเสียประมาณสิบเอ็ดคนนะครับโรงงานเนี่ยก็อยู่กลางกลางชุมชนเลยนะครับกลางชุมชนเลย
โอ้โหแบบบ้านนี่แบบใกล้เคียงนี่คือแบบเหมือนสงครามเลยนะแบบอืม
นะหมดเลยนะครับเหมือนกับลาบเป็นหน้ากองไปเลย
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับสาเหตุก็คือเกิดจากเรื่องของมีผู้ที่ลักลอบนะครับเก็บ เรื่องของดอกไม้เพลิงเรื่องของ พลุอะไรต่างๆเหล่านี้ไว้โดยที่ไม่รับอนุญาตนะครับเพื่อจะนำส่งออกต่างๆนะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุคือระเบิดขึ้นมานะครับทำให้เกิดการสูญเสียซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้ในเรื่องของการเก็บพลุดอกไม้เพลิงจริงเนี่ยมันก็มีกฎหมายของมันอยู่ว่าจะต้องรับอนุญาตต้องมีการตรวจสถานที่มีเรื่องความปลอดภัยนะต้องไม่อยู่ในเขตชุมชนต่างๆก็ยังมีข้อข้อกำหนดเพราะว่าพวกนี้เมื่อเราดำเนินการเราไม่ดำเนินการที่จะไปตรวจสอบหรือว่าเราไม่ได้เข้าไปดูแลเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยก็จะมีปัญหาอย่างที่ที่เป็นข่าว
ค่ะ
ซึ่งจริงๆในภาคเหนือเองเนี่ยนะครับก็มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอยู่นะครับก่อนที่มูโนะเนี่ยถ้าใครจำได้มาสักเดือนหรือสองเดือนก่อนเนี่ย
อืมใช่
ก็มีลักษณะแบบนี้ที่อำเภอแม่ออนเชียงใหม่
ใช่ค่ะ เชียงใหม่ ค่ะ
นะครับก็ระเบิดอย่างนี้เหมือนกันดีว่าสึกจะไม่มีการเสียชีวิตนะก็มีการบาดเจ็บต่างๆรวมทั้งการเก็บพวกวัตถุที่อาจจะทำให้เกิดระเบิดได้เช่นอะไรที่ไปทำลำไย
อืมอืม สารโพแทสเซียมนี่ไง
โพแทสเซียมไนเตรตอย่างเงี้ยนะครับไว้ในเขตมันก็จะพวกนี้มันสามารถก่อให้เกิดอันตรายได้
นี่ <laughs>
แต่เรื่องของพลุต่างๆดอกไม้เพลิงต่างๆเหล่านี้นะครับจริงๆแล้วอย่างที่นำเรียนแล้วว่า มันมีกฎหมายของมันอยู่
ค่ะ
ผู้ที่จะมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายเพื่ออะไรต่างๆเหล่านี้ต้องได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนนะก็คือท่านท่านนายอำเภอนะครับเพราะว่าพอขออนุญาตปุ๊บก็ต้องไปตรวจว่าสถานที่เก็บเหมาะสมไหมมีชนิดใดบ้างมีจำนวนเท่าใดต่างๆเหล่านี้นะครับนั้นก็ฝากไว้ว่า
อืม อืม
ใกล้เข้าสู่เทศกาลลอยกระทงนะในช่วงเดือน
ยี่เป็งอืม พฤศจิกา
พฤศจิกาในอีกเดือนสองเดือนช่วงนี้ก็เริ่มนะว่าจะมี ผู้ใดมีบางคนก็อยากจะขายมีรายได้นะ
เตรียมจำหน่ายแล้วนะคะค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วต้องนำเรียนว่าในการจำหน่ายเนี่ยนะครับท่านต้องรับอนุญาตนะครับถึงแม้ว่าจะมีแค่โต๊ะเดียวแผงเดียวเนี่ย
อืมอืมอืม
ต้องรับอนุญาตการเก็บรักษา พวกนี้บางทีเราอาจจะมองว่ามันมันน้อยอาจจะไม่อันตรายก็จริงแต่ว่าในบางครั้งถ้ามันเกิดระเบิดอะไรมามันอาจจะเกิดเพลิงไหม้ได้อะไรได้นะครับในเขตชุมชนต่างๆนั้นก็ประการแรกคืออยากจะฝากนำเรียนว่า
อืม ค่ะ
ใครที่จะให้จะดำเนินการในเรื่องของการค้านะครับ
อืม
ดอกไม้เพลิงพลุต่างๆเหล่านี้แม้กระทั่งประทัดอย่างนี้
ค่ะ
ต้องได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนอาวุธปืนนะเรียกนายทะเบียนอาวุธปืนตามกฎหมายเนี่ยก็คือท่านนายอำเภอท่านก็คงไปแจ้งก็จะมาตรวจพื้นที่ตัวขายตรงไหนอย่างไรเก็บรักษาอย่างไร
อืม
นะครับ ก็ต้องทำให้ถูกต้องถ้าไม่อย่างนั้นก็ถ้าถูกจับกุม
อืม
นะก็ต้องถูกดำเนินคดีตามตามกฎหมายนะประการที่สองคือว่าอยากจะฝากด้วยกันนะครับสอดส่องนะครับว่ามีที่ใดบ้างที่แอบลักลอบเก็บ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเก็บไว้อะไรต่างๆเนี่ยก็แจ้งนะแจ้งตำรวจแจ้งฝ่ายปกครองเพื่อจะไปตรวจสอบถ้าพบว่ามีการดำเนินการเราจะได้เข้าไปจัดการดำเนินคดีอะไรต่างๆให้เป็นเรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยนะเป็นหูเป็นตาด้วยคืออย่างที่ที่นำเรียนแล้วว่าไม่เกิดก็ดีแต่ถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยมันจะเกิดความความสูญเสียได้อย่างนั้นฝากว่าช่วยเป็นหูเป็นตานะครับแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
วิธีการเล่นการใช้ก็เช่นเดียวกัน
อืม
นะครับบางทีเขาทำมาแล้วเราก็ไปดัดแปลงให้เกิดความรุนแรงขึ้น
ค่ะ
นะช่วงสงกรานต์ไอ้ช่วงลอยกระทงเห็นได้ว่ามีข่าวนิ้วขาดบ้างมือขาดบ้างอะไรต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะเด็ก
ค่ะ อืมอืม
ครับเด็กที่ไปเล่นเนี่ยนะครับระเบิดใส่ตาใส่อะไรต่างๆเนี่ยก็คงจะต้องเตือนกันว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นหรือเราใช้ไม่ถูกวิธีเนี่ยมันก็จะเกิดอันตรายได้ครับ
อืมอืม ค่ะ ค่ะนะคะซึ่งถ้าตามในช่วงเทศกาลแล้วเนี่ยก็จะมีทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำโดยศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยก็จะลงไปตรวจสอบให้คำแนะนำไปช่วยดูเนาะว่าแบบแบบเก็บแบบนี้ดีไหมหรือว่าหมดอายุหรือแบบความสุ่มเสี่ยงยังไงบ้างที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะดังนั้นแล้วก็ฝากกันไว้ด้วยละกันค่ะแต่ถ้าเกิดว่าพบว่ามีปัญหาหรือเรื่องราวใดต้องการร้องเรียนตอนนี้
ออกไปตรวจครับ ครับ ครับ ครับ
Traffy Fondue ก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งช่องทาง
ครับ
ให้กับหลายๆท่านได้ใช้นะคะเพราะว่าปัจจุบันเทคโนโลยีเนาะในการแจ้ง เรื่อง
มีโทรศัพท์มือถือกันทั้งนั้น
ใช่เรื่องร้องเรียนบางคนแบบชอบถ่ายเนาะแชะแชะแต่แบบบางทีไม่ใช่ไปลงโซเชียลนะแต่คือแบบแชะแชะรอบนี้คือแชะลงให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ ครับ
เข้าไปตรวจสอบไปแก้ไขช่วยกันเป็นตาให้กับในพื้นที่ด้วยนะคะแน่นอนที่อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของ Traffy Fondue อีกครั้งหนึ่งเผื่อว่าท่านไหนที่จะได้ใช้ตัวนี้ค่ะ
ครับระบบ Traffy Fondue ก็อย่างที่ได้นำเรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับว่าเป็นระบบเรื่องการร้องเรียนนะครับเรื่องของปัญหาต่างๆเนี่ยโดยผ่านแอปพลิเคชันที่เรียกว่า
ค่ะ
Traffy Fondue นะครับซึ่ง ระบบนี้ก็จะแจ้งตรงไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบเลย
ค่ะ
นะเมื่อหน่วยงานรับผิดชอบเขาได้รับทราบแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะไปดำเนินการด้วยความรวดเร็วและมีการแจ้งกลับนะว่าได้รับเรื่องแล้วนะได้ไปดำเนินการเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าระบบการร้องเรียนหรือการแจ้งวันนี้ไฟดับไฟกิ่งดับถนนเป็นหลุมเป็นบ่อก่อนเนี่ยเราต้อง
อืม อืมอืม
ทำเป็นหนังสือใช่ไหมครับแล้วก็ภาพถ่ายไป
ใช่ค่ะ อืม
ปริ้นไปอะไรแล้วก็ส่งไปกว่าจะส่งไปถึงอะไรมันก็ใช้เวลาแต่ณตอนนี้ระบบเนี่ยหมายว่าเจอถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยนะครับเราก็ถ่ายภาพเลยนะครับแล้วก็ จะทำแจ้งพิกัดเลย
ค่ะ
ส่งไปทางระบบเลยหน่วยงานไปยังหน่วยงานก็ก็จะมีหน่วยงานได้ขึ้นมาว่านี่เป็นของใครอะไรต่าง
อืม
เมื่อหน่วยงานได้รับเรื่องแล้วนะเขาก็จะแจ้งกลับ พอได้รับเรื่องแล้วนะแล้วไปดำเนินการแล้วเสร็จเขาจะแจ้งกลับให้ท่านทราบพร้อมภาพถ่ายว่าได้ดำเนินการแล้วอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นการแจ้งนะครับ ให้รวดเร็วยิ่งขึ้น ซึ่งเรื่องนี้นั้นเนี่ยนะครับก็ คงไม่ได้เป็นเรื่องของการที่จะมาร้องเรียนหน่วยงานไม่สนใจอะไรต่างๆแต่ว่าเนื่องจากว่าพื้นที่บางทีมันกว้างครับเจ้าที่เองก็อาจจะดูแลไม่ทั่วถึง
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อเกิดปัญหาก็ถือว่าเป็นการช่วยกันนะครับช่วยกันว่ามันเกิดปัญหาอย่างนี้นะแต่ว่าก็ขอให้ว่ามันเป็นปัญหาที่แท้จริง
ค่ะ
นะไม่ใช่ว่าเอารูปถ่ายที่ไหนไม่รู้มาแล้วก็มาถ่ายไปร้องเรียนไปเจ้าที่ก็เสียเวลาไปดู
อืม อืม ค่ะ
เมื่อไปดูแล้วมันไม่มีเป็นไปตามนั้นมันก็ทำให้เสียเวลาเปล่าๆแต่ถ้าว่าเป็นข้อร้องเรียนที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับท่านก็แจ้งไปนะแล้วหน่วยงานก็จะเข้าไป ดูแลแก้ไขให้ครับ
ค่ะนะคะก็จริงๆก็ต้องบอกว่ามีแบบหลายแอปพลิเคชันที่พยายามที่จะพัฒนามาเพื่อที่จะตอบสนองกับความต้องการของพี่น้องประชาชนและก็พี่น้องประชาชนได้ใช้ประโยชน์จริงๆไม่ว่าจะเป็นแอปไทย
ครับ
ไอ ดี ต่างๆนะคะไทยดีต่างๆเนาะที่แบบใช้แทนบัตรประชาชนนะคะที่ทางกระทรวงมหาดไทยเราก็เชิญชวนทุกท่านได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้กันส่วนราชการตอนนี้ก็พัฒนาเป็นราชการ
ใช่
สี่จุดศูนย์ กันแล้วแล้วก็พยายามที่จะหาเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยแบบให้ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนในยุคปัจจุบันนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะท่านรองคะต้องกลับมาพบกันใหม่นะคะในโอ้ต้องนับไปอีกนะคะเนี่ยว่าอีกหลายวีคก็จะกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางค่ะท่านรองชนาธิป
ใช่ เป็นการอำนวยความสะดวก ครับ ครับ
เสมแย้มนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันในสัปดาห์นี้และเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้า ต้องบอกว่าถึงคิวใครเลยแล้วล่ะน่าจะถึงคิวท่านผู้ว่าแล้วเนาะก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมีประเด็นอะไรมาฝากกันก็ฝากติดตามด้วยละกันนะคะวันนี้ขอบคุณท่านรองมากๆค่ะและก็ลาท่านผู้ชมทุกท่านไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับ